รู้หรือไม่ว่าเล็บมือเติบโตเร็วกว่าเล็บเท้าถึง 4 เท่า เล็บมือเติบโตประมาณ 3.5 มิลลิเมตรต่อเดือน ขณะที่เล็บเท้าเติบโตเพียง 1.6 มิลลิเมตรต่อเดือน สาเหตุหลักมาจากการไหลเวียนของเลือด เล็บมือได้รับเลือดหล่อเลี้ยงมากกว่าเล็บเท้า เพราะหัวใจอยู่ใกล้มือมากกว่าเท้า การใช้งานก็มีส่วนสำคัญ เราใช้มือทำกิจกรรมตลอดเวลา การเคลื่อนไหวนี้กระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังปลายนิ้ว นิ้วชี้และนิ้วกลางเติบโตเร็วที่สุด เพราะเป็นนิ้วที่ใช้งานบ่อยที่สุด ส่วนนิ้วโป้งเติบโตช้าที่สุด อายุก็เป็นปัจจัย เด็กและวัยรุ่นมีเล็บที่เติบโตเร็วกว่าผู้ใหญ่ เพราะการเผาผลาญและการไหลเวียนเลือดที่ดีกว่า ฤดูกาลด้วยส่วนหนึ่ง เล็บเติบโตเร็วกว่าในช่วงฤดูร้อน เพราะอุณหภูมิที่อบอุ่นช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด เล็บมือหนึ่งข้างใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือน จึงจะเติบโตใหม่ทั้งหมด ขณะที่เล็บเท้าต้องใช้เวลา 12-18 เดือน น่าทึ่งไหมที่ร่างกายเรามีระบบการเติบโตที่แตกต่างกันไปตามการใช้งานและตำแหน่ง